สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาให้ดูหลักฐานนะครับว่าที่ผมกรอกภาษีสิงคโปร์ของ Google adsense ผ่านนะครับ ผ่านเป็นยังไงนะครับ ถ้าคนสนิทกันก็บอกโม้หรือเปล่า เห็นพูดว่าผ่านแต่ไม่เห็นมีหลักฐานเลย เราไปดูกันครับ เราเข้ามาดูที่ Gmail ของเราเลยนะครับ ที่ Google adsense เขาตอบรับเรานะผมให้ดูตัวอย่างที่เขาส่งมาตอนครั้งที่เราไม่ผ่านนะครับ นี่นะครับต้องระบุข้อมูลในถิ่นที่อยู่ภาษีเพิ่มเติม อันนี้ก็คือเราไม่ผ่านนะครับ แต่เราไปดูครั้งที่เราผ่านนะครับ อันนี้คือไม่ผ่านนะครับ อันนี้คือผ่านก็คือครั้งล่าสุดนี้นะครับ ผมส่งหนังสือรับรองถิ่นนี้นะครับ ผ่าน เห็นไหมครับ ผ่านเขาจะบอกอย่างนี้นะครับ ข้อมูลภาษีของคุณถิ่นที่อยู่สำหรับเสียภาษีได้รับการยอมรับแล้วนะครับ เข้าไปดูข้างในนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีคนเข้าใจผิดเยอะแยะเลยนะครับ ว่าการยอมรับนั้นคือการผ่านนะครับ เราเข้ามาข้างในนะครับ อันนี้ผมเคยกรอกภาษีอเมริกาไปแล้วด้วย เขาจะอนุมัตินะครับ อันนี้นะครับภาษีสิงคโปร์นะครับ บางคนเขาเข้าใจผิดตรงนี้นะครับ พอเห็นว่ายอมรับตรงนี้นะครับ ก็คือคิดว่าผ่านนะครับ จริงๆ พอเรากรอกปุ๊บเขาจะยอมรับตรงนี้นะครับ ก็คือเขาจะใช้เวลาพิจารณาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ เราต้องมาดูข้างบนนี้นะครับ อันนี้คือสิงคโปร์นะครับ เราต้องมาดูตรงนี้นะครับ ตอนที่เรายังไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้สถานะเนี่ยเขาจะเขียนว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ ก็คือประมาณ สิบ วันนะครับ สิบ วันรวมวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ ใครที่เห็นยอมรับตรงนี้นะครับ ต้องขึ้นมาดูข้างบนตรงนี้ด้วยว่าเขายอมรับหรือยัง และตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าข้อมูลภาษีของคุณได้รับการยอมรับแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็คือยอมรับนะครับ แบบนี้นะครับถึงจะผ่านแล้วชัวร์นะครับ ต้องผ่านสองที่เลยนะ ยอมรับ ซึ่งผมเคยเข้าใจผิดนะ ผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราผ่านแล้วอ่ะเขาต้องอนุมัติเหมือนภาษีอเมริกาไม่ใช่นะครับ สิงคโปร์ก็ยังเป็นยอมรับอยู่นะครับ แต่เราต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ผมผ่านนะครับ ผมใช้หลักฐานก็คือใบรับรองถิ่นที่อยู่ภาษีนะครับ ซึ่งขอจากสรรพากรภาคเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่สรรพากรสาขาที่เราไปยื่นภาษีนะ ขอที่สรรพากรภาคนะครับ เมื่อได้ใบนี้มาใบเดียวนะครับ ก็เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับ เราก็มายื่นที่ Google adsense ก็ผ่านเลยนะครับ แล้วเราต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างที่จะขอหนังสือรับรองฉบับนี้ที่สรรพากรภาคนะครับ ก็มีแค่ สี่ อย่างด้วยกันนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือสำเนาพอดอปีล่าสุดนะครับ สมมุติว่าเราเป็นบุคคลธรรมดาใช่ไหมครับ ก็คือพอดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนิติบุคคลก็พอดห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ แต่ถ้าของนิติบุคคลเนี่ยต้องมีสำเนาจดทะเบียนพาณิชย์ด้วยใช่ไหมครับ มีอายุไม่เกิน หก เดือนนะครับ แต่ถ้าเป็นของบุคคลธรรมดาก็ใช้แค่พอดอย่างเดียวเลยนะครับ แต่เพราะการใช้พอดเนี่ยนะครับ ก็สร้างความหนักใจให้กับหลายคนเลยนะครับ เพราะหลายคนไม่เคยยื่นภาษีเลยนะครับ การยื่นภาษีไม่ได้หมายความว่าเราต้องเสียภาษีนะครับ คือบางคนเนี่ยเป็นอาชีพอิสระ เช่นนักดนตรีนักร้อง เป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนา หรือว่าขายของบางทีเงินที่เราได้มา เราไม่เคยเข้าระบบเลย เราก็ไม่เคยได้ยื่นภาษีนะ คือบางคนนะครับมีรายได้จากยูทูบเบอร์นะครับ จาก Google adsense น่ะเยอะแล้วนะครับ แต่ไม่เคยยื่นเสียภาษีเลยนะครับ แต่ถ้าจะกรอกภาษีสิงคโปร์ให้ผ่านโดยใช้วิธีผมนะครับ สำเนาพอดอเนี่ยคือหลักฐานสำคัญนะครับ ถ้าไม่มีสำเนาพอดอ ก็ไม่สามารถที่จะขอแบบนี้ได้นะครับ อย่างที่สองก็คือใบเสร็จรับเงินเสียภาษีนะครับ ซึ่งข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปโหลดในแอปของสรรพากรได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าใครเข้าไม่เป็นนะ ผมมีคลิปติดไว้ใต้คำอธิบายของคลิปนี้นะครับ อย่างที่สามก็คือสำเนาบัตรประชาชนของเรานะครับ ให้เราขีดข้อมว่าเราได้อยู่ในประเทศไทยเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันในปีภาษีนั้นนะครับ และอย่างต่อมาก็คือแบบฟอร์ม รอ ศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะโหลดมาได้จากเน็ตเลยนะครับ แล้วก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการกรอกยังไงนะครับ เดี๋ยวผมติดคลิปไว้ใต้คำอธิบายคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือเรามีหลักฐาน สี่ อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะไปด้วยตัวเองที่สำนักงานภาคนะครับ เราอยู่ภาคไหนเรา search ดูนะครับว่าเราอยู่ภาคไหนนะครับ เพราะภาคหนึ่งอ่ะเขาคุมหลายจังหวัดเลยนะครับ เป็นสิบจังหวัดเลยนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะ ถ้าเราอยู่ไกลอ่ะเราสามารถที่จะส่งไปรษณีย์มาได้นะ พอเขาทำเสร็จนะครับ ก็คือ สิบถึงสิบห้า วันทำการนะครับ เขาก็จะส่งไปให้เรานะ คือเป็นกระดาษ เอ สี่ ใบเดียวแค่นั้นเองนะครับ หลังจากที่สรรพากรส่งไปให้เราแล้วนะ หรือเราจะไปส่งไปรับด้วยตัวเองก็ได้นะ ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับ หรือไปรษณีย์ก็ได้ไม่เป็นปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ พอหลังจากที่เราได้ใบนี้มาแล้วนะครับ เป็นกระดาษ เอ สี่ เราก็สามารถที่มากรอกใน Google adsense นะครับ รับรองผ่านแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมผ่านมาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ